สวัสดีครับผมครูเอกนะครับย้ำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวันทางช่อง YouTube นะครับสวัสดีนะครับเช้าวันจันทร์ที่สิบสามแป๊บเดียวนะจะกลางเดือนแล้วนะสิบสามธันวาคมเอ้ยไม่ใช่สิ เก้าธันวาคมแป๊บเดียวก็จะเข้าสู่กลางเดือนแล้วครับบอกสิบสามผมมองเลขผิด <laughs> เพราะว่าในคอมพิวเตอร์มันจะเป็นสิบสองใช่ไหมเป็นเดือนสิบสองนะ ขออภัยเบอร์เบอร์นะครับก็สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่เก้านะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะทางช่อง YouTube ส่วนทาง ห้องแรกเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเป็นเช้าวันอาทิตย์นะช่วงสายๆประมาณสิบโมงนะครับมาเจอกันเป็นประจำถ้าเป็นวันหยุดหรือวันนักขัตฤกษ์เนี่ยเจอกันสิบโมงนะครับแต่ถ้าวันธรรมดาก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกาจะพบกันก่อนช่อง YouTube นะครับอยู่ประมาณ วันหนึ่งครึ่งวันประมาณนั้นนะครับก็เป็นสิทธิพิเศษของคนที่อยู่ในชั้นเรียนนะครับโอเควันนี้เป็นเลขกลุ่มแต่ว่าวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube นะ เป็นกลุ่มที่ เป็นกลุ่มนิยมนะครับเป็นกลุ่มนิยมก็คือมันจะเป็นกลุ่มของเลขมังกรแต่นี่มันถอยหลังนะครับเลขมังกรที่มาที่ไปจริงๆผมพูดในหลายคลิปนะใครใครเห็นมีเจ็ดแปดเก้า เก้าแปดเจ็ดเนี่ยลองลอง search หาดูนะครับรายละเอียดก็ตามนั้นน่ะมังกรมันมายังไงอะไรไงผมเล่า หลาย อี พี มากก็จะเล่าซ้ำกลุ่มนี้ก็คงจะยากแต่ว่า กลุ่มนี้มีความน่าสนใจอยู่ตรงที่ว่ามันมาอยู่ท้ายสุดเลยแล้วแถมมันไม่ได้เป็นเจ็ดแปดเก้านะมันเป็น มันเป็นเจ็ดท้ายมันเป็นห้าเก้าแปดเจ็ด นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับ โอเคกลุ่มเลขนี้คุยตั้งชื่อว่าจัดหนักเป็นระบบนะ ก็พูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะที่เรียกได้ว่า ชั้นนำเลยล่ะก็มีห้าเก้าเก้าห้านะครับแปดเก้าเก้าแปดแล้วก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดทั้งสามคู่นี้ถ้าพูดถึงเทียบในมุมมองของตลาดเนี่ยตลาดเบอร์มงคลเนี่ยโหราคาค่อนข้างสูงต่อให้กลุ่มเลขนี้นะอยู่ท้ายห้าเก้าแปดเจ็ดนะอยู่ท้าย ก็ยังสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ที่สนใจในเรื่องเบอร์โทรศัพท์เป็นอย่างดีเพราะมันเป็นเลขที่มีการอวยอวยยศกันพอสมควรนะถึงจะอยู่ตรงไหนก็ตามเมื่อก่อนนะพออยู่ตามตำแหน่งที่มันเป็นตามกระแสก็คือศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด เก้าโอ้โหนี่ไม่ต้องพูดถึง นั่นแหละติดตลาดไปแล้วก็น่าจะแพงนะครับส่วนอันนี้สมมติใครหาไม่ได้ข้างหน้าจะเป็นอะไรก็ตามแต่มันยังมี มันมีเลขเรียงนะเก้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด เก้าก็ยังราคาแพงอยู่ดีนะครับ <laughs> ก็ยังราคาแพงอยู่ใครอยากจะ ดูเลขคู่นะครับดูเลขคู่ของเลขกลุ่ม ทั้งสามคู่เนี่ยก็สามารถกลับดูย้อนหลังที่ช่องครูเอกได้นะครับหรือถ้าเป็นเลขสามตัวไอ้เจ็ดแปดเก้า เก้าแปดเจ็ดเนี่ยก็ทำไว้แล้วอันนี้แน่นอนทำกลุ่มนี้ต้องทำนะครับหรือจะเป็นกลุ่มห้าเก้าแปด แปดเก้าห้าเนี่ยก็ทำไปแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นเลขคู่กับเลขกลุ่มสามตัวเนี่ยครูเอกทำแบบอ่านแบบภาพรวมนะครับที่อยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยในคลิปก็จะมีบอกนะครับแต่ถ้าเป็นเลขคู่เนี่ยส่วนใหญ่จะอ่านเป็นภาพรวมว่าจะมีด้านอะไรบ้างนู่นนี่นั่นแต่ถ้าเป็น สามตัวเนี่ยก็จะมีแบบ กลุ่มคร่าวๆว่าถ้าอยู่แถวหน้าหน้าแถวแถวกลางๆแล้วก็อยู่แถวหลังจะเป็นอย่างไร นะครับมาสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้นะครับครูเอกช่วงนี้ไม่ได้ทำโดเนทหรือไม่ได้ทำโฆษณาอะไรนะ สิ่งที่ครูเอกจะได้รายได้จาก YouTube ก็คือการชมนะครับยังไงก็ ก็กลับ ขอความสนับสนุนจากทุกท่านนะครับเปิดทิ้งไว้ก็ได้ครับไม่ต้องฟังก็ได้ <laughs> นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น กำลังใจให้ครูเอกแล้วกันนะครับในการทำคลิปต่อๆไป อ่ะวันนี้ เรามาพูดถึงสี่ตัวท้ายกันนะครับ ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนไม่ใช่ว่าเรามาพูด <laughs> ขอพูดถึงสี่ตัวท้ายก่อนถ้าห้าเก้าแปดเจ็ดอยู่ครึ่งหลังนะครับก็คือ ลักษณะของการตัดสินใจแล้วก็วิธีการปฏิบัติว่าจะต้องพอเขาคิดแล้วเขาจะทำยังไงเนี่ยก็เป็นไปตามชื่อที่ตั้งเลยนะครับก็คือ จัดหนักเป็นระบบ คนลงท้ายเลขเจ็ดนะครับคนลงท้ายเลขเจ็ดตัวตนเป็นเลขเจ็ดนะ ผมขอมองข้อดีก่อนแล้วกันไอ้ข้อด้อยกันแล้วกันที่เราเห็นชัดๆหนึ่งคิดเยอะคิดมากรายละเอียดเยอะ เครียดเก็บกดนะครับเป็นคนที่ เขาเรียกว่าย้ำคิดย้ำทำโดยแท้โดยเนื้อแท้เลยเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำคือเหมือนพนักงานตรวจสอบอะ พนักงานบัญชีตรวจสอบแบบเชิงลึกอะนึกออกไหมครับทุกรายละเอียดทุกตัวอักษรทุก ทุกตัวอักษรทุก ทุกซอกทุกมุมอะ ยิ่งถ้าเป็น คิว ซี ของพวกพนักงานทำความสะอาดนี่ยิ่งหนักเลย <laughs> ที่มีเลขเจ็ดท้ายนี่โอ้โห ต้องขาวต้องสะอาดต้องมุมนู่นนี่นั่นอะไรต้องไม่มีฝุ่นอ่ะ หรือพวกตรวจสอบ เครื่องยนต์รถยนต์ก่อนจะไป ออกจำหน่ายอะไรเงี้ยโหแบบสุดๆนะครับรายละเอียดเยอะมากเจ็ดทำให้เกิดความแบบตึงเครียดนะครับคิดเยอะคิดมากเป็นเลขที่ค่อนข้างจะ เรียกว่า เครียดที่สุดอะในบรรดาทุกเลขนะครับยกเว้นยกเว้นศูนย์ เพราะว่าศูนย์มันห้าสิบห้าสิบ เท่าไหร่มันเครียดมันเครียดกว่าเจ็ดนะเลขศูนย์นะ แต่เมื่อไหร่ที่มันไม่เครียดมันหลั่นล้ากว่าเลขสี่เลขสองเลขหกอีกอะ <laughs> นี่คือความเป็นศูนย์จะจะตัดตัดไว้นะละไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่ถ้าเลขปกติหนึ่งถึงเก้าเนี่ยเจ็ดเนี่ยคือคิดเยอะที่สุดรายละเอียดเยอะที่สุดจริงจังที่สุดนะครับแต่ แต่นะ ผมบอกแล้วว่าเลขมีสองด้านนะข้อดีของเลขเจ็ดคือเป็นคนที่เปิดกว้างในทุกเรื่องนะครับอดทน ความอดทนสูงมากนะครับอดทนสูงมากแต่คราวนี้มันก็จะย้อนกลับไปที่ ที่ ด้านด้อยของเขา เนื่องจากว่าเขาเป็นธาตุไฟ เพราะฉะนั้นถามว่าความความไฟนี่ความ สำหรับเลขเจ็ดสำหรับผมเปรียบเทียบเลย สำหรับเลขเจ็ดไม่ใช่แสงแสงนี่คือเลขหนึ่งเจ็ดก็คือความร้อน เราเห็นเนี่ยเรามองเห็นพระอาทิตย์เนี่ยเราไม่รู้สึกว่ามันร้อน คือมันไกลมากนึกออกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาเข้าไปจริงหรือเอามือไปจับหรือว่าเอาอะไรมาเอาเอามือเดนในแสงแดดนานๆนะเฮ้ยมันร้อนว่ะนึกภาพออกใช่ไหม เออเจ็ดนี่คือความร้อน อ่า เอ่อในภาษาโบราณอาจจะแบบเหมือนไฟที่มันอยู่ใน เคยเห็นเวลาที่เราไปย่าง เห็นคนที่เขาย่างไอ้ กล้วยปิ้งย่างไก่ทอดแล้วรู้สึกเอ๊ะทำไมมันไม่มีไฟทำไมมันไก่มันสุก มันความร้อนอ่ะนึกออกไหมความร้อนจากเตาจากไอ้ตัวถ่านอ่ะ ไฟสุมขอนอ่ะแบบนั้นอ่ะเออมันร้อน เดินผ่านเรามองไม่เห็นนะตอนตอนเดินผ่านจะรู้สึกเอ้ยมันร้อนร้อนจากอะไรมองยังไงก็มองไม่เห็นแสงไม่มีไฟไม่มีอะไรแต่ทำไมมันร้อนเออนั่นแหละนี่คือความเป็นเลขเจ็ด สำหรับผมก็อาจจะเรียกว่าอุณหภูมิก็ได้ นะครับอยู่ไกลๆเราไม่รู้สึกอะไรแต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันร้อนจริงๆนะครับเนี่ยคือความ ความเป็นเลขเจ็ดที่ทำให้มันเป็นการแบบเฮ้ย เหมือนไม่มีอะไรแต่มันมีทุกอย่าง <laughs> รู้สึกได้นะครับความตึงเครียดรู้สึกได้จากความภาวะจิตใจนะครับมันก็เป็นสองด้านนะ แต่ถ้าถามว่าไอเนี่ย อดทนนะสุดยอดไหมนี่คือสุดยอดเขาไม่นับหนึ่งถึงสิบนะเขานับหนึ่งถึงร้อย คนเลขเจ็ดท้ายเขานับหนึ่งถึงร้อยตัวเขาจะไม่รู้สึกว่าไอสิ่งที่เขาพูดพูดไปเนี่ยหรือว่าเขาคิดคิดไปเนี่ย สำหรับคนอื่นมันดูแบบโหยเยอะแต่สำหรับเขาคือมันปกติ นึกภาพไหมสำหรับเขามันคือเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องแบบไอ้แค่นี้เองอะไรเงี้ยแต่บางทีคนเลขเจ็ดท้ายเนี่ยเวลา เสนออะไรออกไปหรืออะไรดูสำหรับคนอื่นดูแบบเห็นปุ๊บได้ฟังปุ๊บคิ้วขมวดเลย เวลาคนเลขเจ็ดที่บาย <laughs> นี่คือหนักมากนะครับผมถึงตั้งว่าจัดหนักก่อนเลยอันแรกความคิดก็มาแบบแน่นหนักอยู่แล้ว นะครับมาท้ายตำแหน่งต่อมาเป็นเลขแปดเนี่ยที่มาของคำว่าจัดหนัก เลขแปดนะครับตรงแนวคิดเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของคนที่คิดการใหญ่คิดกว้างคิดไกลนะครับพลิกแพงและสามารถนะเอารอดตัวรอดในสถานการณ์ต่างๆได้แสดงว่าที่มันคิดเยอะๆคิดมากๆเนี่ยมันไม่ได้เล่นธรรมดามันเล่นใหญ่ด้วยแล้วมันจัดหนักแล้วมันสามารถขยับค่อยๆขยับ นึกถึงภาพน้ำท่วมอ่ะน้ำท่วมที่เป็นเป็นไม่ฝนไม่เคยตกนะแต่น้ำมันท่วมเพราะว่ามันเรียกว่าอะไรอ่ะมวลน้ำอ่ะมันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นนั่นคือ แปดเจ็ดสำหรับผมขึ้นมาเรื่อยๆมาเหมือนสึนามิอ่ะ แปดเจ็ดอ่ะ คือเราไม่เห็นฝนก็ไม่เห็นคลื่นก็ไม่เห็นจนแบบมันมาแล้วอ่ะมันแบบฟูนนี่คือคนแปดเจ็ดคิดอะไรคิดใหญ่คิดหนัก ผมว่ามันเล่นใหญ่กว่าแปดแปดอีกนะ ความรู้สึกผมอะคือแปดแปดเนี่ย ก็อาจจะเริ่มจากอะไรก็ได้ไม่ต้องรายละเอียดเยอะเออมาก่อนมาก่อนเออมามาเลยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะมีทางที่มันซอกแซกอะไรไปได้ง่ายกว่าแต่แปดเจ็ดไม่ได้มันต้องไปทุกที่ไปทุกทาง มันต้องแบบโหไปทุกทุกทิศทางต้องมาหมดเหมือนเวลาลบเนี่ยหนีไม่ออก เจอคนแปดเจ็ดเข้าไปยังไงก็หนีไม่ออกแล้วผมจะบอกให้ว่าที่ผมรู้สึกได้ว่าความความสำคัญของแปดเจ็ดเนี่ยมัน มันจะมีเลข ในฐานของคชศาสตร์นะผมไม่ผมก็ไม่ได้เด่นเรื่องประวัติศาสตร์นะแต่ผมเคยอ่านเจอก็คือมันจะมีเลขที่ กำกับ ที่เท้าช้างอ่ะมันจะมีเลขนี้อยู่ด้วย สำหรับผมว่า มันสำหรับผมมันหมายถึงกำลังความมั่นคงและการแบบความยิ่งใหญ่อ่ะอืมมันฝังอยู่อย่างนั้นน่ะ นะครับถ้าใครถ้าใครลองถ้าใครลองศึกษาดูนะจะเจอว่าเออมันมีเลขพวกนี้อยู่ซึ่งเลขพวกนี้มันมาแต่โบราณแล้วครับ คือจริงๆเลข ก็อาจจะมาจาก ของฮินดูของศาสนาพราหมณ์อะไรพวกนี้ก็มาด้วยนะครับแล้วก่อนหน้านั้นตัวเลขก็มาก่อนหน้านั้นอีกเยอะนะครับโอ้สมัยซูเมเรียนสมัยรุ่นน่ะ <laughs> นะครับก็คือมันมีความสำคัญพอสมควรสำหรับคู่นี้นะแปดเจ็ดเจ็ดแปด แต่ว่าข้อด้อยคือมันแบกความภารกิจเยอะ นั่นเองแต่ว่าจุดเด่นของกลุ่มนี้นะ มันเป็นตำแหน่งต่อมาอีกจุดหนึ่งก็คือการถ่ายทอดความเป็นเลขเก้า ไอ้ที่คิดยากๆคิดใหญ่ๆคิดหนักๆเขาจะมีทางให้มันเกิดขึ้นได้อยู่ตลอดเวลาไม่มีทางที่คิดแล้วจะไม่ได้ แล้วจะไม่ทำ แล้วจะทีเด็ดกว่านั้นก็คือมันจะมีเลขห้าในพื้นฐานการทำงานในพื้นฐานการปฏิบัติสู่การลงมือเนี่ย เขาเป็นคนที่เด่นเรื่องของงานการจัดการความละเอียดงานที่ต่อยอดการถ่ายทอดสิ่งต่างๆที่เขามีเพราะฉะนั้นให้สำหรับผมผมนึกถึงโรงงานอุตสาหกรรม อย่างแรกโรงงานประกอบรถยนต์โรงงานประกอบอะไรก็ตามที่มันเป็น big project อ่ะ คนที่ห้าเก้าแปดเจ็ดนี่ทำได้ดี นะครับเหมือนแบบถ้าคนนี้คิดมันต้องเกิดเป็นโรงงาน เป็นลักษณะของ Factory ขึ้นมาทันที เช่นโรงงานรถยนต์โรงงานประกอบนู่นนี่นั่นเป็นของแล้วทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบเป็นรูปแบบของมาตรฐาน สร้างก็อู่ต่อเรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะ ยิ่งใหญ่เป็นท่าเรืออย่างเงี้ย แบบนั้นเลยทุกอย่างต้องเป็น big project ตลอดเวลาแล้วทุกอย่างต้องเข้าระบบ ปึ้ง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  นะครับเพราะฉะนั้น ขอไปนะครับ หน้าหนาวฝุ่นเยอะ <laughs> กลัวจามเพราะผมเป็นคนไม่ตัดต่ออยู่แล้ว <laughs> นะครับ กลัวจามอ่ะนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มเลขนี้ถามว่า จุดเด่นคืออะไรระบบ ระบบความตั้งใจความมุ่งมั่น การสร้างสรรค์ที่มันดู big project แต่ข้อด้อยคืออะไร จริงจังเครียด นะครับ ทุกอย่างมันต้องเป็นแบบ เป็นอะไรที่มันต้องแบบสร้างสรรค์ให้มันเป็นรูปแบบที่ชัดเจน ไม่ได้มาเล่นๆเขาจริงจังตลอด นะครับก็ลองเปรียบเทียบดูว่าชอบไหม อันนี้อยู่ท้ายนะ ท้ายเจ็ดส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยผมไม่ค่อยชอบหรอกแต่พอมันเป็นเก้าแปดเจ็ดโอ้โหมัน นะมันน่าอยู่กลุ่มมังกรนะเอออะไรเงี้ยก็อยากจะใช้ดูนะครับอ่ะคราวนี้บุคลิกด้านหน้า มาแบบส่งผู้บริหารเลยเงียบๆนิ่งๆเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มเรียกได้ว่า บุคลิกแบบผู้นำมาเลย หน้าตาก็ ท่าทางก็ทรงภูมิมาอยู่แล้ว นะครับหน้าตาก็ทรงภูมิมาอยู่แล้ววางตัววางมาดนิ่งใหญ่แบบโอ้โห ปกติเลยของสายเลขมังกรเลยประมาณนี้เลยนะครับนะครับแล้วก็ดูดุ ดุแบบมีวิชาการนะเหมือนคุณครูเหมือนผออ่ะเหมือนผอเหมือนผู้อำนวยการเหมือนคุณครูฝ่ายปกครองอะไรเงี้ย เออแต่บางทีก็ถ้าพูดถึงเรื่องงานอ่ะ เราจะรู้ได้เลยว่าเขาเห็นบุคลิกแบบเนี้ยโหยน่าเชื่อถือ อ่าน่าเชื่อถือน่าเคารพน่ายกย่องน่าน่าจะแบบเป็นหัวหน้าคนอะไรพวกนี้น่าจะเป็นผู้นำผู้คนอันนี้บุคลิกจะประมาณนั้นอาจจะไม่ได้เรื่องเสน่ห์แต่มันได้เรื่องของวิธีใครเห็นว่ามันดูภูมิฐานมันดูน่าเชื่อถืออ่ะ ก็ถ้าเป็นเบอร์งานหรือว่าเบอร์ที่ถ้าหน้าที่การงานของเราเป็นหน้าที่การงานที่มีลูกน้องมีบริวารที่แบบเห็นปุ๊บเห็นภายนอกเขาจะแบบยำเกรงอะไรพวกนี้ก็ ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ ไม่ใช่สายเสน่ห์นะครับเป็นสาย การทำงานสายบริหารไปนะ โอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะ เรื่องต่อมานะครับเรื่องเสริมนะเรื่องแรกเรื่องความรักก่อน เนื่องจากว่ามันเป็นเลขที่ค่อนข้างจะเครียดแล้วก็กดดันเพราะนั้นเลขกลุ่มนี้เป็นเลขที่เขาเป็นคนเลือกเอง ถ้าเป็นเรื่องความรักเขาต้องเลือกเอง แล้วต้องบริหารเองแล้วต้องรักเอง คนอื่นจะมาถ้าเราไปจีบคนที่มีลักษณะแบบเนี้ย มันมันแค่อยากจะเข้าก็ยากแล้วอะ <laughs> คือตามตลอดอะต้องตามอย่างเดียวอะไม่มีไม่มีนำไม่มีแบบว่าเธอจะกินนี่ไหมอะไรไม่มีไม่มีไม่มีทางหลังไม่มีทางแน่นอนนะครับ โดนแบบนั่นไล่บี้ตลอด <laughs> เป็นผู้นำเขาไม่ใช่ผู้ตามเพราะนั้นความรักก็จะดูตึงๆหน่อยนะครับก็แล้วแต่ว่าชอบหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวคุยก็คิดว่า มันแล้วแต่คนน่ะบางคนก็ชอบให้คนดูแลแบบยอมตามอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่นะครับสุดท้ายเรื่องการเงิน คนที่คิด big project ขนาดเนี้ย ผมมองว่าการเงินเนี่ยก็ถึงจะแบบถามว่ามีแปดเก้าเจ็ดแปดเนี่ยถามว่าหาเงินได้แบบ big project ไหม ก็ถ้ามีให้หาเขาก็ทำได้คือเป้ายังไงเขาได้อย่างนั้นน่ะ เต็มสิบให้สิบแล้วกันเรื่องของการหาเนี่ย ถ้าตั้งใจจะหามันต้องได้ไง มันต้องไม่ไม่ขาดตกบกพร่องส่วนการบริหารจัดการเนี่ยผมมองว่าบางทีเนี่ย แม้จะมีห้าเก้ามีแปดเก้าที่เป็นเลขบริหารที่เด่นๆนะครับเจ็ดแปดก็บริหารก็เด่นระดับหนึ่งนะครับแต่ว่า เนื่องจากว่ามันมีการ แปดเก้ากับเจ็ดแปดเนี่ยเขาจะมีลักษณะของการใช้จ่ายที่มันเป็นเงินก้อน อยู่ถ้าเกิดว่ามันจำเป็นจะต้องใช้หรืออยากใช้มันจริงๆเนี่ยเขาก็จะออกไปบ้างนะครับเพราะนั้นบริหารจัดการเต็มสิบผมให้สัก ให้สัก แปดจุดห้า แล้วกัน เผลอๆอาจจะถึงเก้านะแต่บริหารจัดการผมให้สัก แปดจุดห้า ภาพรวมกลุ่มนี้ผมให้เก้าแล้วกันนะครับ ผมถือว่า ในเมื่อมันหาได้แล้วก็มันก็บางครั้งอาจจะต้องใช้บ้างแต่คือไอ้ของที่มันใช้มันเป็นประโยชน์สุดนะกลุ่มนี้ก็เลยมองว่าเรื่องการเงินผมให้สักเก้านะครับบริหารจัดการถือว่าดีแล้วก็ไม่ได้หาเงินแบบไม่ได้เก่งก็เก่งนะเก่งระดับหนึ่งเลย นะครับถึงมันจะไม่ได้หวือหวาขนาดข้ามไปหาได้ เหมือนเลขหาเงินเก่งๆพวกหกแปดเยอะๆนะแต่ว่านี่คือหายังไงคือตั้งเป้าเท่าไหร่มันก็ได้เท่านั้นนะ แล้วก็บริหารจัดการดีระดับหนึ่งผมชอบเลยผมให้เก้าแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของการเงินอ่ะโอเค นี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะครับน่าจะตอบโจทย์นะครับคนที่ขอมาไม่มากก็น้อยหรือถ้ามีข้อสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถนะครับสอบถามมาได้ทาง channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางเพจครูเอกเลขพยากรณ์เบอร์โทรศัพท์นะครับก็ขึ้น ในด้านล่างนะครับแล้วก็ ทาง ไลน์ก็ได้นะครับถ้าถ้าทักแชทมาได้ก็ถ้าว่างคุยก็จะตอบนะครับแล้วก็ช่วงนี้คุยก็เริ่มทำแบบ ทำ ไอ จี นะครับลองเล่นเล่นดูคือ ไอ จี เก่าอ่ะโดนแฮ็ก <laughs> เพราะว่าเรา ไม่คือไม่ได้ชอบเล่น ไอ จี อ่ะพอแบบกลับไปเล่นจริงจังอะทำบทความไปได้สัก สิบอันเงี้ยสิบยี่สิบอันเงี้ยก็โดนละโดนเล่นละเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลดูแลนั้นของเราอ่ะไม่ได้ดูดูแล ไอ จี อ่ะ เราไปสอบถามหลายๆคนก็ ไอ จี นี่โดนบ่อยมากเพราะเราไม่คือเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องมาเชื่อมโยงอะไรกันคือ Facebook เขาก็บอก พอทำใหม่อันเนี้ยพออันเก่าก็ทิ้งไปถ้าใครเห็นเป็นรูปผมนะ แล้วมันไม่มีต่ออะไรนั่นก็ไม่มีการคอนแทคไม่มีอะไรกันนั่นไม่ใช่ผมแหละ <laughs> นะครับ นะครับแล้วก็ถ้าโดนแอบอ้างอะไรมาก็ระวังด้วยนะครับ <laughs> ให้โทรหาดีกว่าถ้าเป็นเสียงผมอะที่เจอกันใน YouTube อะเออถึงจะใช่ถ้าโทรแล้วไม่ใช่ก็ ก็ระวังนะครับไม่มีแชทคือถ้าไม่มีไม่มีแชทเรื่องของเงินนะไม่มีนะนอกจากคุณจะมาสมัครเรียนนะ นะครับ ก็โทรดีกว่านะครับอะไรเงี้ยโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ